นับตั้งแต่บ้านเมืองเรา ได้เกิดวิกฤตความขัดแย้ง อย่างที่เคยไม่เคยปรากฏมาก่อน ดังที่ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันดีอยู่แล้ว จนต้องนำไปสู่การเข้ามาควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินโดยคสช.เพื่อเป็นการช่วยคลี่คลายสถานการณ์พร้อมทั้งขับเคลื่อนกระบวนการปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปบ้านเมือง โดยได้วางนโยบายตลอดถึงขั้นตอนการดำเนินงานอันเป็นยุทธศาสตร์เพื่อการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาปฏิรูปประเทศ ให้พ้นจากวิกฤตตลอดจนสร้างความมั่นคงก้าวหน้า ให้กับสังคมประเทศชาติให้กลับคืนมาโดยเร็วที่สุด ขั้นตอนการดำเนินงานและนโยบายต่างๆที่สำคัญ ของคสช.นั้น ทุกท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งขอประมวลมาเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินงานของคสช.สามระยะ โรดแมป ประกอบด้วย ระยะที่หนึ่ง เร่งรัดสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มแกนนำมวลชนทุกกลุ่ม และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ โดยจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป หรือสปป.ขึ้น เพื่อทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนภารกิจสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด ระยะที่สอง จะดำเนินการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญการปกครองเป็นการชั่วคราว สรรหาและจัดตั้งคณะรัฐมนตรีภายใต้กฎอัยการศึก จัดตั้งสภาปฏิรูปเพื่อดำเนินการปฏิรูประบบราชการ กระบวนการทุจริตรวมถึงกระบวนการอื่นๆที่ยังมีปัญหา และจัดตั้งสภานิติบัญญัติให้เกิดขึ้น โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปี ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ปกติ โดยทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมายระยะต่อไป ระยะที่สาม เมื่อกระบวนการต่างๆที่กล่าวมาดำเนินดำเนินการไปตามที่ได้วางแผนไว้แล้ว ก็จะเป็นขั้นกำหนด จัดการเลือกตั้งที่ทุกฝ่ายต้องการ ให้เกิดขึ้นตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย นโยบายเร่งด่วน ห้า ประการที่คสช.กำลังขับเคลื่อน เร่งดำเนินการได้แก่ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระโครงการจำนำข้าวแก่ชาวนา ในทุกพื้นที่ของประเทศ ให้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องชาวนา สอง เร่งแก้ไขปัญหาการขอใบอนุญาตโรงงานอุตสาหกรรมที่ดำเนินการล่าช้าให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศ สาม เน้นการเบิกจ่ายงบดุลของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ซึ่งมีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทให้แล้วเสร็จ สี่ เริ่มกระบวนการลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ระบบไฟฟ้ารางคู่ และรถไฟฟ้าสายต่างๆในกทมและปริมณฑล ห้า เร่งจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ สิ่งที่จะดำเนินการควบคู่ไปกับนโยบายเร่งด่วน เจ็ด ประการ หนึ่ง ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและขจัดปัญหาการทุจริตในทุกภาคส่วน สอง ปฏิรูปโครงสร้างภาษีอย่างเป็นธรรม สาม ทบทวนโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยเน้นให้มีการจัดการเก็บภาษีจากคนที่มีรายได้สูงมากขึ้น และดึงผู้มีรายได้เข้ามาในระบบมากขึ้น สี่ ส่งเสริมการค้าชายแดน ผ่านการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ห้า ส่งเสริมและพัฒนาสินค้าชั้นกลางและขั้นปลายเพื่อการส่งออกให้มากขึ้น หก ทบทวนกองทุนนอกงบประมาณต่างๆ เช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนสตรี โดยหากเป็นกองทุนที่มีประโยชน์ก็พร้อมที่จะทบทวน เจ็ด ส่งเสริมให้มีการดูแลเกษตรกรชาวนาอย่างเป็นระบบ สำหรับการปฏิบัติงานของหน่วยนะครับ ในส่วนของกองกำลังนะครับ ซึ่งจะมีทั้งพลเรือนตำรวจทหาร และก็เจ้าหน้าที่องค์กรท้องถิ่นนะครับ ที่ร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ หน่วยได้ดำเนินการควบคุมพื้นที่เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดความปลอดภัย โดยได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการตรวจตาความเรียบร้อยในพื้นที่ และไม่ให้มีการชุมนุมเรียกร้องสร้างความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ พร้อมทั้งกำกับดูแลสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อสร้างความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน การปฏิบัติในขั้นการปรองดองสมานฉันท์เพื่อสลายความขัดแย้ง จะดำเนินการโดยกรมนจังหวัดที่จะนำเจตนารมณ์ของหัวหน้าคสช.ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนจะร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างความรักความสามัคคี โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายชูชาติกีฬาแปง ได้ดำเนินการจัดตั้งและเปิดศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากนั้นทุกอำเภอก็ได้จัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูประดับอำเภอขึ้นเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้หน่วยงานรองรับแผนงานหรือขับเคลื่อนในระดับอำเภอ ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทุกระดับ หน่วยได้ดำเนินการกวาดล้างอาวุธสงคราม กระสุน และวัตถุระเบิด ด้วยการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการกดดันและตรวจค้น และจับกุมผู้กระทำความผิดในการครอบครองอาวุธสงคราม ตามคำสั่งประกาศของคสช.เพื่อนำมาดำเนินดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หน่วยได้ดำเนินการกวาดล้างและจับกุมผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการจัดตั้งด่านตรวจเพื่อสกัดกั้นการขนย้ายสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้อย่างต่อเนื่อง การป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้ การบุกรุกพื้นที่ป่า ได้จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังกลุ่มนายทุน ตลอดถึงประชาชนที่เข้าไปบุกรุกป่าในพื้นที่ พร้อมทั้งมีการรณรงค์มิให้มีการและมีให้มีการปลูกป่าเพื่อสร้างผืนป่าคืนสู่ธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง หน่วยได้ดำเนินการกวาดล้างปราบปรามบ่อนการพนันในพื้นที่ ด้วยการจัดชุดเจ้าหน้าที่สารวัตรทหาร จัดชุดบริการตรวจตราจุดเสี่ยง มีการเล่นการพนันการพนันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กำลังแข่งขันอยู่ในปัจจุบัน ในส่วนของการจัดระเบียบสังคม ชุมชนในพื้นที่ หน่วยได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ในการตรวจตราและกำกับดูแลไม่ไม่ให้มีการดำเนินการที่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน จากสถานบริการกระบวนการหนี้นอกระบบ รวมถึงการบริการขนส่งสาธารณะของเอกชน การช่วยเหลือประชาชนตามโครงการรับจำนำข้าว หน่วยได้จัดกำลังพลเข้าสังเกตการร่วมกับธนาคารธกสและอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรชาวนาในพื้นที่จังหวัดพะเยา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมมีเกษตรกรชาวนาที่ยังได้รับเงินที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย เป็นเงิน หนึ่งพัน สี่ร้อยแปด ล้านบาทเศษ ถึงวันนี้มีเกษตรกรได้รับเงินไปแล้วณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสาม ราย เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ คงเหลือเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ราย เป็นเงิน เก้าสิบหก บาทล้านเศษ ในห้วงเวลาที่ผ่านมา กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกพะเยา ได้ร่วมกับจังหวัดพะเยา และองค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา เข้าไปช่วยให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ พายุลูกเห็บถล่ม ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอจุน เพื่อสร้างความสุขให้กลับคืนมาสู่ประชาชนโดยเร็วที่สุด การช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆ ในขณะนี้หน่วยได้ร่วมกับจังหวัดพะเยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาในการดำเนินการจัดสร้างฝายหลวงชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติขึ้นในพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ในด้านภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ให้มีแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตรและการบริโภคอุปโภคในฤดูแล้งปัจจุบันได้มีการดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สิบสาม ฝาย และกำลังดำเนินการอยู่จำนวนหนึ่งฝายคือ ฝายบ้านสันกุจี้ใต้หมู่หนึ่งตำบลดงเอตำบลดงสุวรรณ ซึ่งเป็นฝายขนาดใหญ่ และได้รับความร่วมมือกันระหว่างส่วนราชการสถานศึกษาและภาคประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการร่วมกันเป็นอย่างดี แผนการปฏิบัติงานในห้วงต่อไป กิจกรรมคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ การจัดกิจกรรมเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ และการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับคนในชาติ ลดความขัดแย้งให้กับ กลุ่ม ต่างๆหันกลับมาร่วมมือกัน นะครับโดยยึดถือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และความสงบสุขปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ ในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ได้กำหนดจัดกิจกรรมมอบฝายให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอเชียงคำอีกสามฝาย ซึ่งนอกจากกิจกรรมมอบฝาย มอบความสุขให้กับประชาชนดังกล่าวแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่สำคัญอาทิกิจกรรมเสวนาสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปของพี่น้องบ้านกาญจนาตำบลแม่ลาว อำเภอเชียงคำ ซึ่งจะเป็นการสร้างความรักความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ให้คนในชาติกลับมาเหมือนเดิม โดยเริ่มตั้งแต่สถาบันครอบครัวจนถึงระดับชาติ กิจกรรมบริการตรวจสุขภาพฟรี โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของจังหวัดทหารบกพะเยาร่วมกับโรงพยาบาลเชียงคำ และการแสดงดนตรีเพื่อความบันเทิงและความสุขของประชาชน วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน หน่วยจะร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการร่วมปองดอง อำเภอภูกามยาว จัดกิจกรรมภูกามยาว ปลูกข้าว ไร่ ใส่ปุ๋ย สร้างความรักความสามัคคี ความปองดองสมานฉันท์ และคืนความสุขให้แก่คนไทยทั้งชาติ ณ บริเวณพื้นที่ของอำเภอภูกามยาว วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หน่วยจะเริ่มจะร่วมกับศูนย์ปองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมคืนความสุขให้คนในชาติ และพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองพะเยา โดยมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอล การละเล่นเกม การแสดงดนตรี การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาถูก การจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวเมืองพะเยา ให้มีความรักความสามัคคีอย่างยั่งยืน โดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ในนามของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกพะเยา จึงขอความร่วมมือกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการแก้ปัญหาชาติบ้านเมือง เพื่อนำสันติและความสงบสุขกลับคืนมาโดยเร็วครับ อันนี้ก็ครับขอ